สวัสดีครับ วิธีการนำ YouTube นะครับไปวางไว้ในเว็บไซต์ RC ไทย อันดับแรกท่านจะต้องเปิด YouTube นะครับของท่านขึ้นมา เสร็จปุ๊บ ให้ท่านไป Copy นะครับ URL ที่อยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับหลังจากที่ท่าน Copy แล้วก็มาเปิดนะครับในเว็บบอร์ดของ RC ไทยนะครับ อย่างเช่นนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ เราก็อาจจะตั้งกระทู้ขึ้นมาใหม่ว่า วิธีการลงนะครับ YouTube วิธีการลง YouTube นะครับ ทีนี้เราจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้นะครับ มันจะสามารถที่จะให้เราแทรกอะไรลงได้บ้างก็คือแทรก YouTube นะครับ จากนั้นเราก็คลิกขวานะครับ มาวางไอ้ตรงส่วนนี้ก็คือส่วนที่เรา Copy หน้า YouTube ของเรามา ก็คือตรงส่วนนี้นั่นเองนะครับจากนั้นเราก็ส่งข้อความนะครับจากส่งข้อความเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้หน้า YouTube ของเราขึ้นมาในหน้านี้นั่นเอง ง่ายไหมครับ?